เรื่องของสมัครสว ตอนนี้ไปที่ไหนมีแต่คนชวนฮะว่าสมัครสวกันเถอะ ผมเชื่อว่าเออฟังหลายท่าน อยู่ในกลุ่มที่ถูกเชิญชวนให้สมัครสว เหตุผลก็คือหนึ่งละอย่างน้อยก็เป็นผู้สมัครเพื่อหวังชัยชนะ ประเด็นหนึ่งก็คือว่า ไม่ได้หวังชัยชนะหรอกลงไปเพื่อจะไปโหวตเลือกผู้ที่คิดว่าเป็นคนดี คนที่ทำว่าประเทศบ้านเมืองได้เข้าไปเป็นสวก็เรียกว่าเป็น voter นะกับ สองพันห้าร้อย บาทคุ้มไม่คุ้มยังไงแต่ตอนนี้หลายคนบอกนี่คือการปลดล็อกคลายล็อกหรือเป็นการหลอกบรรดา รัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่พยายามที่จะพาบ้านใหญ่อำนาจเดินเข้าสู่สภา งั้นคำถามที่ได้ยินกันบ่อยมากวันนี้อาจารย์ปริญญาเทวานฤมิตรกุลจะมาช่วยไขคำตอบว่าสรุปว่าถ้าถ้าเป็นเราเป็นท่านเป็นคนทั่วไป ควรจะต้องลง สมัครสวเพื่อรับการคัดสรรหรือไม่ ลง ประเทศชาติได้ประโยชน์อะไร หรือต้องดูเฉยๆจะดีกว่าไหม เราจะขอคำตอบกันนะฮะกับท่านดรปริญญาเทวานฤมิตรกุลครับสวัสดีอาจารย์ปริญญาครับ
สวัสดีครับคุณวิสุทธิ์ท่านผู้ฟังครับ
อาจารย์ ครับอาจารย์ก็ฝากข้อคิดเลยฮะผมว่าอาจารย์ก็น่าจะเจอแล้ว <laughs> ว่า ลงดีไม่ลงหรือดีหรือจะดูเฉยๆ นะครับ
คุณวิสุทธิ์ถูกชวนบ้างยังฮะ
ผมเจอโอ้โหเยอะมากเยอะมาก
สายสื่อมวลชน
ผมเจอชวนเยอะมากใช่สายสื่อมวลชนแล้วก็มีคนถามเรื่องจริงนะว่า ควรไหมเพราะฉันก็ถูกชวนผมก็ถูกชวนอะไรเงี้ยนะ ด้วยเหตุผลก็คือที่ส่วนใหญ่ถูกชวนเนี่ยอาจารย์ส่วนใหญ่ถูกชวนเพื่อไปเป็น voter ไปเลือกคนที่คิดว่าใช่อ่า
ครับ ครับ
งั้นต้องถามอาจารย์ว่านี่จะเพ่งพินิจเรื่องนี้ยังไงดีครับ
คือมันเป็นระบบเลือกกันเองฮะ ที่ระบบเลือกกันเองเนี่ย
เลือกกันเองอ่า
ถ้าอยากได้เป็นก็ต้องชวนกันไปเลือก
อ่าใช่ต้องต้องเพื่อนมากและพวกมากด้วยถูกไหมใช่ไหมอาจารย์ต้องต้องเพื่อนมากและพวกมาก
กันเองหรือเลือกตัวเองกันให้มากๆอ่าทีนี้มันมีปัญหาข้อที่หนึ่ง
ครับ
ข้อที่หนึ่งนะครับอันนี้ไม่ใช่ระบบเลือกตั้ง นะครับระบบเลือกตั้งคือเราเป็น
ครับ
voter โดยที่เราไม่ต้องจ่ายตังค์ถูกไหมต้องสมัคร
อ่าก็คือไปไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเสียค่าสมัครเลือกได้เลย
อ่าอย่างเลือกตั้งสสเนี่ยเราไม่ต้องจ่ายตังค่าค่าค่าที่จะไปเลือก ค่าสมัครที่จะไปเลือกไง
ไม่ต้องไม่ต้องอ่า ครับ
ไอ้สวเนี่ยนะครับของรัฐธรรมนูญหกสิบเนี่ย เรา ต้องจ่ายตังค์ สองพันห้าร้อย บาทสมัครเพื่อจะเป็นเพื่อจะมีสิทธิ์ไปเลือก คนส่วนใหญ่เนี่ยก็รู้ตัวเองไม่ได้เป็น แต่ต้องสมัครนะครับเพื่อให้ไปเลือก
ครับ
คนอื่นให้เป็น
ครับ
ซึ่งก็หมายความว่ามันก็จะมีคนจำนวนหนึ่งนะครับที่เขามีทุนทรัพย์ นะครับมีพรรคพวกมากพอมีกำลัง
ครับ
เอ่อมากพอเนี่ย นะครับกำลัง คนกำลังทรัพย์ นะครับเขาก็จะสามารถ ระดมคนหรือชักชวนคนหรือมีเงินให้ไปสมัครเนี่ยนะครับให้มาเลือกตัวเอง
ครับ ครับ
อันนี้เป็นเป็นปัญหาละคือพื้นฐานสุดเลยเนี่ยผมว่านี่มันเป็นระบบที่เรียกว่า ประชาชนอยากเลือกสวแต่ว่าถ้าจะเลือกได้เลือกต้อง
แต่ต้องเสียตังค์
สมัคร
ต้องเสียตังค์
สองพันห้าร้อย บาท
อ่า
อันนี้ผิดที่หนึ่งผิดที่หนึ่ง
ครับครับ
ครับทีนี้ ไอ้ผิดที่สองคือมันกลายเป็นระบบที่เรียกว่าคนมีพวกมากก็จะได้เป็น
อ่าใช่
ถามว่าคน คนที่ไม่รู้ไม่ไม่ไม่เป็นที่รู้จัก นะครับคนที่ เอ่อไม่มีพวกเนี่ยจะได้เป็นได้ยังไงคือระบบเนี่ยมันเป็นตั้งแต่ เอ่อสมัครระดับอำเภอ
ครับ
แล้วก็มาเลือกกันเองก็มาสู่รอบจังหวัด เลือกกันเองอีกที ก็มาสู่รอบประเทศ ผมมาอ่านดูโดยละเอียดอีกครั้งนะครับเอ่อ
ครับ
ก่อนจะเข้ารายการคุณวิสุทธ์เนี่ยโอ้โหก็ดูแล้วเนี่ย อ่า ขออนุญาตสรุปให้ท่านผู้ฟังได้ทราบ
ครับ
นะครับแล้วก็ความจริงก็ตอนนี้ก็ชักชวนกันนะครับถ้าใครพอจะมีกำลังทรัพย์เนี่ยก็ช่วยกันลง
ไปช่วยกันลงเถอะงาน
นะครับแต่ชวนกันก็แหมพูดก็ลำบากนะคุณวิสุทธ์ก็ต้องมีกำลังทรัพย์แหละเพราะ
ครับ
สองพันห้าร้อย บาทนี่ก็ไม่ใช่เงิน ที่คนทั่วไปจะยอมเสียไป
มันเยอะมันเยอะมันเยอะ
จะมีที่เสีย อ่ามันก็ไม่น้อย นะครับเอ่อยี่สิบกลุ่ม นะครับ
ครับ
ก็มีกลุ่มบริหารราชการแผ่นดินและความมั่นคง สองกลุ่มกฎหมายและกระบวนการยุติธรรม สามกลุ่มการศึกษาสี่กลุ่มสาธารณสุข
ครับ
ห้ากลุ่มทำนาทำไร่หกกลุ่มทำสวน
ทำนาทำไร่อืม
ประมงเลี้ยงสัตว์ เจ็ดกลุ่มลูกจ้างผู้ใช้แรงงานแปดกลุ่มผู้ประกอบกิจการ
ครับ
เอส เอ็ม อี เก้ากลุ่มผู้ประกอบกิจการอื่นสิบกลุ่มผู้ประกอบการประกอบอุตสาหกรรมสิบเอ็ดกลุ่มสิ่งแวดล้อมอสังหาริมทรัพย์พลังงานสิบสองกลุ่มท่องเที่ยวโรงแรมสิบสามกลุ่มวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีสิบสี่กลุ่มศิลปะดนตรีบันเทิงกีฬา
ครับ
สิบห้ากลุ่มประชาสังคมสิบหกกลุ่มสื่อสารมวลชนนักเขียนในนี้กลุ่ม คุณวิสุทธ์นะฮะ สิบเจ็ดกลุ่มอาชีพอิสระสิบแปดกลุ่มสตรีสิบเก้ากลุ่มผู้สูงอายุคนพิการชาติพันธุ์และยี่สิบกลุ่มอื่นๆคือถ้าไม่เข้าพวกในสิบเก้ากลุ่มก็มาอยู่กลุ่มอื่น
อ่า ครับ ก็คือกลุ่มอื่นๆอ่า
ๆครับทีนี้ก็จะเห็นได้ว่า เอ่อมันก็ จะว่าครบถ้วนทั้งหมดไหม
คงไม่ครบ
ก็เข้ามาปิดว่ากลุ่มอื่นๆน่ะ
ก็ไปยัดอนุผมขอไฟก็จับสายไปเลยกลุ่มอื่น
ยังไงไม่เข้าอะไรก็มาเข้านี้แล้วทีนี้ปัญหาคืองี้คุณวิสุทธ์
อ่า
ก็จะมีคนหนึ่งที่เลือกเข้าได้มากกว่าหนึ่งกลุ่มไง
ครับ อ่าใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมฮะ เอ่อเพราะบางคนก็เป็นสื่อมวลชนอาจจะมีชีพอิสระด้วย
อ่า
อาจจะทำธุรกิจ
อ่า เป็นนักกฎหมายด้วยเอา
กิจการอะไรบางอย่างด้วย อาจจะเป็นลูกจ้างด้วยใช่ไหมฮะมันมันเลือกได้เขาได้หลายกลุ่มคนหนึ่งเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ทีนี้ทีนี้ เอ่อประเด็นของเรื่องคือว่าวิธีการนะครับพอสมัครกันแล้วเนี่ย แต่ละกลุ่มเนี่ยนะครับซึ่งมียี่สิบกลุ่มระดับอำเภอเนี่ย ทุกคนมีสองคะแนนเสียงครับคุณวิสุทธิ์
ครับ
เอ่อเข้าใจว่าคือเพื่อให้เลือกตัวเองหนึ่งคะแนน และเลือกคนอื่นอีกหนึ่งคะแนน
ครับ
อันนี้คือคนที่หวังจะได้ คือห้ามเลือกตัวเองสองคะแนนและห้ามเลือกคนสองคะแนนนะไว้ง่าย
อ่า
สองคะแนนคือเลือกสองคนเขาให้สองคะแนนเนี่ยเข้าใจได้ครับเพื่อให้เลือกตัวเองได้หนึ่งคะแนน
ใช่ ครับ
ทีนี้คนที่เขาเข้าไปเพื่อเพื่อไปเลือกคนอื่นแท้ๆเลยเขาจะเอาสองคะแนนเนี่ยให้คนอื่น นะครับ
เอาไปให้คนอื่นจริงไม่เลือกตัวเองเลือกคนอื่น
อ่าถ้า ทีนี้ยี่สิบกลุ่มเนี่ยก็แต่ละกลุ่มก็จะมาเลือกกันเองอย่างนี้ครับ
ครับ
แล้วจะเอา เอ่อ ที่ ห้าอันดับแรก นะครับจะเข้าจะผ่านรอบแรก
ครับ
รอบอำเภอนะฮะผ่านรอบแรกมา
รอบอำเภอ
ทีนี้พอผ่านรอบแรกแล้วก็ต้องคัดอีกทีนะ อันนี้จะมีการเลือกไขว้
ครับ
คือก็จะมีการแบ่งสายครับสายหนึ่งก็มียี่สิบกลุ่มก็จะแบ่งเป็นสามสี่กลุ่มห้ากลุ่มอะไรก็แล้วแต่คงมีสักหกสาย ห้าสายหกสาย
ครับ
นะครับแล้วทีนี้ คนที่ผ่าน ห้าอันดับแรกเนี่ย ของแต่ละกลุ่มของอำเภอเนี่ย ก็จะมี สิทธิ์ไปโหวต ผู้สมัครกลุ่มอื่น นะครับที่แบ่งสายกันแล้วเนี่ยสายหนึ่งมีสามถึงห้ากลุ่มเนี่ยนะฮะ หนึ่งโหวต ไว้ง่ายคือสมมุติว่าก็มีการแบ่งสายกันนะครับผมคุณวิสุทธ์เนี่ยสมมติว่าผมมาทางสายกฎหมาย
ครับ
คุณวิสุทธ์มาสายสื่อมวลชน ผมอยู่หนึ่งในห้า
ครับ
คุณวิสุทธ์อยู่ในห้าแล้วก็จะแบ่งสายกันสมมติว่าเรามาอยู่สายเดียวกัน
ครับ
นะ
ครับ
มาอยู่สายกฎหมายสายสื่อมวลชนประชาสังคม สมมุตินะฮะบริหารราชการแผ่นดินสมมุติเนี่ยผมก็จะต้องเลือกหนึ่งคนผมก็อาจเลือกคุณวิสุทธ์คุณวิสุทธ์อาจจะเลือกผมอันเนี้ย
ครับ
อันนี้ก็จะเห็นได้ว่ามันเป็นระบบที่เรียกว่าเฮ้ยพี่เลือกผมผมเลือกพี่ ผมเลือกคุณคุณเลือกผมเนี่ยระบบจะเป็นแบบนี้ในระดับอำเภอ
อ่า ครับ
ก็แปลว่าถ้าหากจะเข้าเนี่ยเราต้องส่งคนลงให้หลายสาย นอกจากส่งคนลงสายตัวเอง
ครับ หลายสาย
นะครับเพื่อมาเลือกกันเอง
ครับ
ให้ผ่านเป็นห้าคนแรกของแต่ละสายของแต่ละอำเภอ
ยังยังต้องข้ามสายอาชีพอื่นด้วย
ยังต้อง ต้องข้ามสายอีก
กลุ่มอื่นด้วย
แล้วผู้ได้คะแนนสูงสุดเนี่ยจากเดิมมีห้าคนของแต่ละสายของอำเภอใช่ไหมครับ
โอ้โห ครับ ครับ
พอเลือกกันเองค่าปุ๊บเนี่ยใครได้คะแนนสูงสุดสามคนแรก นะครับก็จะเข้าสู่ระดับจังหวัดว่าง่ายคือจากสามจากห้าจะเหลือสาม
ครับ
นะครับรอบนี้ก็เหลือหกสิบคนถูกไหม
ใช่ครับ
อ่าเรามีอำเภอประมาณเท่าไหร่คุณวิสุทธ์แปดเก้าร้อยอำเภอ
อ่า
นะครับเอ่อเนี่ยรอบนี้ก็ก็จะลดลงละ นะครับอ่ามี เอ่อคิดง่ายๆนะครับ เอ่อรอบนี้ก็เหลือคนสัก สักเท่าไหร่ห้าหมื่นคน รอบนี้
ครับ
นะครับจากอาจจะแบบแสน สองแสน ผ่านด่านนี้มาก็เหลือสักห้าหมื่นนะฮะเพราะว่า
ครับ
เอ่อ สามคะแนนสูงสุดของแต่ละกลุ่ม นะครับก็คือสามคูณยี่สิบก็หกสิบ นะครับมีอำเภอประมาณแปดร้อยอำเภอใช่ไหมครับ แปดเก้าร้อยอำเภอก็ประมาณห้าหมื่นคน พอมาถึงจังหวัดนะครับ ทีนี้จังหวัดก็จะแบ่งเป็นกลุ่มอาชีพ อ่าสมมติมีอำเภออยู่เจ็ดอำเภอ
ครับ
ก็มาขยำรวมกันคุณพิสุทธิ์ก็จะไปอยู่ในกลุ่มของสื่อมวลชนด้วยกัน
ครับ
ของอีกหกอำเภอแล้วก็เลือกกันเองแบบเดิมฮะสองโหวต นะแต่โหวตให้คะแนนสองคะแนนคนเดียวไม่ได้ แล้วก็จะมาสู่ top five ห้าอันดับแรกก็จะเหมือนเดิมฮะก็แบ่งสายเป็นสายละสามถึงห้ากลุ่มแล้วก็เลือก เลือกไขว้กัน ทีนี้รอบนี้จะเหลือแค่สองคน ของแต่ละกลุ่ม นะครับก็แปลว่า มีทั้งหมด เจ็ดสิบเจ็ดจังหวัด ใช่ไหมครับแล้วก็สองอันดับแรกก็คือยี่สิบคูณสองก็สี่สิบ นะครับสี่เจ็ดยี่แปดก็เนี่ยนะครับก็ประมาณสามร้อย สามร้อย เอ่อโทษทีนะฮะเอ่อ ก็เหลือสี่สิบ สี่สิบคน ของแต่ละจังหวัด นะครับ สี่สิบคนเนี่ยก็ มีเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดก็เหลือประมาณ สองพันแปดร้อย คน สี่เจ็ดยี่แปด
ครับ
สองพันเก้าร้อย คน ก็จะมาถึงระดับประเทศ ทีนี้คุณวิสุทธิ์จะมาถึงระดับประเทศได้แปลว่าอะไรครับคุณวิสุทธิ์จะมีแค่ แค่ในอำเภอเดียวกันก็ไม่พอใช่ไหมคุณวิสุทธิ์มีข้ามอำเภอด้วย
ใช่ครับ ต้องอำเภออาจารย์
ถูกไหมฮะ อ่าอันนี้พอมาถึงระดับประเทศเนี่ย ก็จะทำแบบเดิมครับก็คือจับมารวมอยู่ในกลุ่มอาชีพเดียวกัน
ครับ
คุณวิสุทธิ์ก็จะไปเจอกับกลุ่ม ที่ผ่านด่านนะครับที่เป็นอาชีพสื่อมวลชนด้วยกัน ทั้งหมดเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัด
ครับ
แล้วรอบนี้ก็จะเลือกสิบโหมดฮะโหวตตัวเองได้แต่คนแต่ว่าต้องโหวตคนเดียวหลายคะแนนไม่ได้
อืม
แล้วรอบนี้นะครับก็จะสี่สิบ
ครับ
อันดับ ของแต่ละกลุ่ม นะครับจะเข้าสู่การเลือกในขั้นสุดท้าย นะครับสี่อันดับของแต่ละกลุ่ม มียี่สิบกลุ่มใช่ไหมครับ ก็แปดร้อยคนพอถึงรอบนี้เหลือแปดร้อย พอเหลือแปดร้อยคนเนี่ยก็แบ่งสายอีกทีนึงแล้วก็โหวตอีกทีนึงฮะโหวตไขว้กัน เอ่อ เอ่อ แล้วสุดท้ายเนี่ยนะครับผู้ชนะคือใครครับ ก็คือที่หนึ่งถึงที่สิบของแต่ละสายก็เป็นสองร้อยคน
ครับ เป็นสองร้อยคน
อ่าเนี่ยคุณวิสุทธิ์ มันเป็นกระบวนการที่ซ้อนมาก แล้วก็
ครับ
ปัญหาของเรื่องเนี่ยผมกลับมาในตอนต้นเลยนะครับ
ครับ
เอ่อมันเป็นระบบที่เรียกว่าประชาชนถ้าอยากจะมีส่วนร่วมเนี่ยต้องจ่ายถึง สองพันห้าร้อย บาท
ครับ
นะครับจะบอกว่านี่เป็นการ
มีบางคนบอกว่าไม่มีตังค์นะอาจารย์ไม่เป็นไร
จ่ายเพื่อจะไปเป็นสว
ครับ
แต่มันมันมันไม่ได้เป็นกันมันมันไม่เหมือนระบบเลือกตั้งที่เรามีสิทธิ์ให้ทุกคนเลือกเราใช่ไหมครับแต่เนี่ย
ครับ
ใครจะมาเลือกเราล่ะ ก็คือพวกที่สมัครด้วยกัน
ก็เอาเกๆกันมา
นั่นก็แปลว่า มันเป็นด่านสำคัญแหละไอ้เรื่อง สองพันห้าร้อย บาทเนี่ยผมว่ามัน มันขัดหลักความเสมอภาคนะครับไอ้เรื่องสองพันห้าร้อย
ครับ
บาทเนี่ย ขัดรัฐธรรมนูญในแง่ความเสมอภาคเพราะมันกีดกันคนที่เขาไม่มีเงิน สองพันห้าร้อย
อ๋อ
บาทหรือ
ไม่ได้ ครับ มีคนเสนออย่างนี้อาจารย์ครับสมมติว่าอ่ะ ผมว่าผมจะส่งอาจารย์นะ เอาส่งผมแล้วกันผมไม่มีตังค์ พรรคพวก
ครับ
คนละห้าห้าร้อยห้าคนสองพันห้าส่งที่สุดไป
ครับ ครับ
อ่ะเขาเขาเขาคิดอย่างนี้นะผมไม่มีตังค์คิดจริงๆอาจารย์ นั้นคำถามก็คือว่า ถ้าเป็นประชาชนคนทั่วไป โอเคก็ต้องเดินตามรัฐธรรมนูญว่าด้วยกันให้ได้มาเป็นสวเหมือนเดิมเนี่ย เขาควรจะต้องต้องลงสมัครไหม ความเห็นอาจารย์
คือผมคิดว่า คืออันที่หนึ่งเนี่ยนะครับถ้าพูดในแง่เนี้ย
ครับ
เอ่อถ้าใครต้องการจะเป็นสวเนี่ย ก็ต้องผ่านด่านอำเภอมาให้ได้ก่อน
ต้องสมัครอยู่แล้ว อืม
นะครับผ่านด่านอำเภอมาได้เนี่ยนะครับจะมีแค่ผู้สมัครในสายเดียวกันแล้วเลือกกันเองไม่พอ
ครับ ครับ
นะครับเพราะมันต้องมีการเลือกข้ามสาย นะครับข้ามกลุ่มอ่ะแล้วก็จะแบ่งสายกันนะฮะสามสายถึงห้าสายเนี่ย ก็แปลว่า
ครับ
ในระดับอำเภอที่จะผ่านด่านมาได้เนี่ยต้องส่งผู้สมัคร หลายสาย
ครับ
นะครับยิ่งให้มากสาย ทั้งยี่สิบสายได้ยิ่งดี นี่พอผ่านด่านอำเภอมาได้ก็จะมาเจอระดับจังหวัดอีก ก็แปลว่าเรื่องนี้นะครับถ้าหากว่าใครที่เป็นบ้านใหญ่ของแต่จังหวัดเนี่ย เขาก็สามารถนะ ที่ส่งคนให้มากที่สุด เราเลือกกันเองจนกระทั่งผ่านด่านจังหวัดมาถึงประเทศได้
ครับ อัน อันนี้ไม่ยากใช่
อ่าทีนี้มาถึงระดับประเทศเนี่ยมันเป็นเรื่องคน คนเด่นคนดังจะมีบทบาทพอสมควรละ แต่ระดับบ้านใหญ่จะได้เปรียบนะครับในระดับอำเภอกับ
ครับ
จังหวัดทีนี้ถามว่าประชาชนเนี่ย ควรจะสมัครเพื่อจะไปเลือกไหม
คุ้มไหมเออเออเขาเป็น voter เขาคุ้มไหม เป็นคนบ้านใหญ่ล็อกป่ะโดนการเมืองล็อกป่ะ
ผมคิดว่าถ้าคือต้องพูดอย่างนี้ว่าความสำคัญของสวเนี่ย นะครับชุด ที่จะมาแทนชุดสวของคสชเนี่ยไม่มีอำนาจในการเลือกนายกละ
ครับ
แต่อำนาจสำคัญมากเนี่ยคือเลือกตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเลือกองค์กรอิสระปปชกกตต่างๆนะครับและภายในปีสอง
แต่ก็มีอำนาจอย่างอื่นนะ ใช่ศาลรัฐธรรมนูญปปช
ใช่ครับและภายในปีสองห้า
กกตด้วยใช่ไหมกกตด้วยเออ
สองห้าเจ็ดศูนย์นะคุณวิสุทธิ์
ครับ
จะมีกกจะมีตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับท่านจะ
ครับ
พ้นตำแหน่งเนี่ยเกษียณเนี่ยนะครับไปเจ็ดคนเนี่ย
เจ็ด เจ็ดคนในเก้าคน
อาเจ็ดในเก้าคนก็แปลว่าชุดเนี่ยจะเป็นมีผลสำคัญในการเปลี่ยนตัวตุลาการศาลรัฐธรรมนูญตั้งเจ็ดคน
อ่า ใช่ครับ
ตอนนี้มันก็เป็นเกมที่เรียกว่าก็คงจะ
ผมอ่า
มีการส่งลงกันมากอ่ะเพื่อจะเข้าไปชิงเรื่องนี้มันไม่ได้เรื่องอะไรหรอกครับเรื่องไปเลือก
ครับ ศาลรัฐธรรมนูญ
ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญแล้วก็ปปชกกต แต่ตำแหน่งสำคัญน่าจะเป็นเรื่องของศาลรัฐธรรมนูญ
ปปชนี่ห้าในเก้านะอาจารย์
ทีนี้คำถามประเด็นคือ
กกตนี่ห้าในเจ็ดโอ้โหนะครับ
ใช่ครับห้าในเจ็ดด้วยใช่ไหมงั้นก็แปลว่า
ใช่ครับ
ถามว่าประชาชนควรจะลงไหม ผมคิดว่าถ้าท่านมีเงิน
เออควรลงไหม
สองพันห้าร้อย บาทแล้วคิดว่านี่เป็นกิจกรรมทางการเมืองที่ ถ้าเรามีเงินแล้วเราพอจะ ทำได้เนี่ย นะครับก็เป็นสิ่งที่น่าทำนะ ถ้ามีเงิน สองพันห้าร้อย บาท
แต่แต่ก็มีคำถามอาจารย์นะเอาเนี่ย
คือลงไปเพื่อไปเลือกคนที่มีคุณภาพคนที่
อ่า
คือหลักคืออะไรครับสวชุดเนี้ย จะต้องไปเลือกตุลาการศาลรัฐธรรมนูญไปเลือกองค์กรอิสระ ที่จะมาแทนที่ชุดที่คสชเลือกไว้แล้วก็ไปแก้รัฐธรรมนูญ
แล้วก็ แล้ว
เพราะการแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยมันมี
อ่าต้องแก้รัฐธรรมนูญด้วยใช่ใช่
เพราะการแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับจะต้องใช้สวเห็นชอบหนึ่งในสามครับคุณวิสุทธิ์
ใช่ครับ
ทีนี้สวหนึ่งในสามเนี่ย ตอนนี้จะเหลือแค่หกสิบเจ็ดคนนะ
หกสิบเจ็ดเสียง หกสิบเจ็ดเสียง
อ่าทีนี้ก็เรื่องบังเอิญนะคุณวิสุทธ์บังเอิญมาก
ครับ
นี่เป็นสวปีหกเจ็ด
ครับ
แล้วก็ต้องการหกสิบเจ็ดคนนะครับในการไป
อ๋อ เออแม่อาจารย์ก็คิดนะ
ไปแก้รัฐธรรมนูญ
สวปีหกเจ็ดต้องการคะแนนเสียงอย่างน้อยหกสิบเจ็ดคนมาแก้รัฐธรรมนูญ
ก็บังเอิญมากหกสิบเจ็ดเลขสวย ครับ
โอเคโอเคเออไหนจำง่ายนะเดี๋ยวอีกที
ทีนี้ผมก็เลยคิดว่าไอ้เรื่องสองพันห้าร้อยเนี่ยผมมัน
รัฐธรรมนูญปีหกเจ็ดต้องการหกสิบเจ็ดคนครับ
มันเป็นปัญหาใหญ่
คุ้มไหมท่านนะ อืม
มันน่าจะมีใครไป หมายว่าผมเห็นส่วนตัวผมนะครับมันกีดกัน คน
ใช่แต่มันก็
เพราะเหตุด้วยมีเงินไม่มีเงินเนี่ยมันมันมันขัดหลักความเสมอภาคเพราะเหตุเหตุเศรษฐกิจอ่ะได้รับการปฏิบัติแห่งเหตุเศรษฐกิจที่ไม่เป็นธรรม
ทำอะไรไม่ได้นะอาจารย์ อืม ครับ ครับ
ผมว่าเรื่องนี้ ไม่น่าให้ค่าสมัครมันสูงสูง สองพันห้าร้อย
แต่มันเป็นไปแล้วไงอาจารย์
ถ้ายังพอจะทันน่าจะไปร้องนะว่าขัดรัฐธรรมนูญเนี่ยอย่างน้อยให้คนเห็นว่าเนี่ยเป็นเรื่องที่มันเป็นปัญหาละที่ราคามันแพง
ร้องใครครับ
สองพันห้าร้อยบาท
ถ้าจะร้องร้องที่ใครอาจารย์เอออาจารย์แนะนำเลยถ้าจะร้องร้องใครร้องที่ไหน
ก็ผู้ตรวจการแผ่นดิน
เราผู้ตรวจการแผ่นดิน
นะครับเอ่อนะครับก็จริงก็เป็นเรื่องที่ถูกละเมิดสิทธิเสรีภาพแต่ก็ต้องไปร้องผู้ตรวจการ
ครับ
ความจริง
ผู้ตรวจการ
แหม ครับในเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ ที่ที่ความเห็นผมนะ กว่าที่กกต.เขาจะประกาศ
ครับ
กฤษฎีการับสมัครเนี่ยมันต้องให้สวชุดนี้หมดวาระคือหลังวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคม
อืม
ก็แปลว่ามันมีเวลาอีกหนึ่งเดือนกว่าเขาจะประกาศ ดังนั้นเรื่องค่าสมัครเนี่ยมันยังเป็นไปได้นะครับที่จะลด
ครับ
ลงมา
ครับ
เหมือนจะยากแหละ นะครับเอ่อแล้วก็คงจะ ยากจะสำเร็จแต่ว่ามันก็เป็นเรื่องหนึ่งที่น่าจะทำให้คนได้เห็นว่า ทำไมต้อง สองพันห้าร้อย บาททำไมต้องมากีดกันคนทั่วไป ทำไมให้สิทธิเฉพาะคนที่ สองพันห้าร้อย บาทเป็นเงินที่แบบเหมือนกับเงินเหลือ เงินที่แบบ แบบว่าจ่ายแล้วไม่เดือดร้อนอะไรอ่ะเท่านั้นเองที่ลงได้หรือต้องเป็นพวก
ครับ
ส่งให้ลง มีคนสปอนเซอร์ส่งให้ลง ถึงจะลงได้นี่มันขัดหลักความเสมอภาคอยู่แล้ว
ครับ เอาละแต่ว่าอาจารย์ฮะ มีคนก็บอกว่าพร้อมที่จะจ่าย สองพันห้าร้อย หรือพร้อมจะชวนคนอื่นมาลงนะ แต่ว่าโอกาสจะโดนล็อกดูแล้วมันผมว่าโอกาสที่จะฝ่าด่านเรื่องล็อกจากบ้านใหญ่จากคนการเมืองก็น่าจะ
ครับ
น่าจะไม่ง่ายอาจารย์คิดว่างั้นปะคือจะฝ่าด่านพวกนี้ก็ไม่ง่ายคือกลัวเสีย สองพันห้าร้อย ฟรีอ่ะ แล้วก็ไม่สามารถปลดล็อกได้อ่ะ
นั่นสิคือก็ผมคิดว่า คราวเนี่ย นะครับ เมื่อปีสองห้าหกสองเนี่ยนะครับที่เลือกกันครั้งแรกเนี่ย
ครับ
คือตอนนั้นนี่ก็ทำมาแล้วนะครับระบบเนี่ย แต่ว่าได้เป็นแค่ห้าสิบคนสองร้อยคนเนี่ยเพราะคสชเขาเลือก
ครับ อ๋อตอนใช่ใช่
เหลือห้าสิบคน
อ่าอ่าอ่า
นะครับเอ่อที่เหลือเขาก็แต่งเลือกแล้วก็แต่งตั้งนะฮะ
ครับ
ทีนี้รอบเนี่ยนะครับคราวที่แล้วมีคนสมัครห้าหมื่นห้าหมื่นห้าพันคน
ครับ ครับ
คราวเนี่ยเขาคาดการณ์ว่า ถึงสองแสน
ครับ
ถึงสองแสน นะครับเอ่อแต่ว่าก็จะมีประเด็นอย่างที่คุณวิสุทธ์ว่าแหละ คือ
ครับ
ถ้าหากว่าทางบ้านใหญ่หรือทางคนที่เขาต้องการจะเป็นนะครับของแต่ละจังหวัดแต่ละอำเภอเนี่ย เขาระดมคนมาลงมากๆเนี่ย เสียงของประชาชนที่เป็นเสียงอิสระ เสียงที่อยากไปเลือกคนที่มีคุณภาพคนที่เขาคือเขาห้ามหาเสียงนะ
ก็ยากนะ
แต่แนะนำตัวได้
เออนี่อย่างหนึ่งแนะนำตัวได้คงงง
อ่าอ่าอ่าครับครับครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ มีประเด็นอย่างที่คุณวิสุทธ์ว่า นะครับเอ๊ะเราจะลงไปแล้วเราจะ เสียงเราจะมีความหมายขนาดไหนโอ้สองพันร้อยบาทนะอะไรเงี้ย
ไป จะมีความหมายแค่ไหน
นะครับก็ต้องติดตามดูครับมีเวลาอีกหนึ่งเดือนครับ
อ่า ก็เวลาคิดนะฮะเพราะว่า อย่างที่บอกอะตอนนี้หลายคนรู้สึกว่า รณรงค์มากก็คืออย่างน้อยก็ใช้สิทธิ์อะ เผื่อจะ
ครับ
เผื่อจะไป แฮ็กไอ้ระบบที่เขาเซตมาได้ เผื่อไปหยุดระบบที่เขาต้องการล็อกกันไว้นะแต่ว่านั่นแหละก็ต้องมีเงินแล้วก็
ครับ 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 ครับ
แล้วก็มีมีพวกแล้วกันนะ
ครับ
เออ
ระบบนี้ผมคิดว่าไม่ไม่ยั่งยืนอ่ะ แล้วก็จะถูกแก้ไขแน่ในคราวหน้าเพราะจะเห็นปัญหาเยอะเลยในคราวนี้
เอาไม่น่าจะยั่งยืนนะ
แล้ว
เออผม
เมื่อ เมื่อสวชุดได้เข้าไปได้เนี่ยเขาก็จะไปแก้วิธีเลือกสวนี่แหละ
ครับ
นะครับเพราะถ้าเขาได้เป็นแค่สมัยเดียวเขาเรื่องนี้เขาแก้อยู่ต้องมีการแก้อยู่แล้ว
ครับ ครับ
เพราะมันมีปัญหามากจริงๆนะครับ
ใช่คือถ้าถ้าผมผมเป็นคนหนึ่งแล้วครับอยากจะรณรงค์ให้แก้ตั้งแต่เข้าไปนะผมต้องแก้นะอาจารย์นะเพราะว่า
ต้องแก้แน่นอนครับเป็นระบบที่มันกีดกันประชาชนจากการมีส่วนร่วมนะฮะ
โอ้โหแล้วรัฐธรรมนูญที่มัน แน่นอน
คนที่เหลือไม่มีเงิน
ใช่ครับ
สองพันห้าร้อย บาทก็ได้แต่มองฮะ
ใช่
มองตาปริบๆอืมครับ คนมีเงินก็มีโอกาสครับที่เป็นสวถ้าส่งพวก
แล้วคนซื้อเสียง คน คนซื้อเสียงยิ่งง่ายใหญ่นะอาจารย์นะจ่ายจ่ายแค่สองพันห้า
พรรคพวกลงมากพอ ครับ
<laughs> ต่อต่อคนหรือว่าแบบ
ครับ คนมีชื่อเสียงก็ไม่ได้แปลว่าจะได้เป็นนะ
ใช่ใช่อย่าคิดว่าดังก็ได้นะรอบนี้นะ
ถ้าไม่ผ่านด่านอำเภอเข้ามานะไม่ได้เป็นนะตกไปนะ
ใช่ครับ
คนมีชื่อเสียงเนี่ยจะมีบทมีโอกาสนะเมื่อมาถึงระดับประเทศ
นะ
ใช่ไหมฮะ
เอาง่ายๆว่าใครบอกว่าเป็นคนดัง
คนมีชื่อเสียงเนี่ยอยู่ในระดับอำเภอเนี่ยนะครับถ้าไม่มีพวกก็ตกนะครับ
ฮะ เรียบร้อยฮะคุณคุณดังแค่ไหนเขา เขาไม่เลือกคุณในขั้นตอนตั้งแต่อำเภอนี่ก็ตกแล้วฮะ
ใช่ครับถ้าเกิดในระดับอำเภอเนี่ยเขาเป็นคนที่เข้ามาเลือกกันเองโดย เราไม่มีพวกเลยก็ตกในอำเภอฮะ
ครับ
คือคนที่มีชื่อเสียงจะมีจะมีบทบาทเนี่ยก็คือเมื่อถึงระดับประเทศนั่นแหละครับมีมีผลเยอะ
นี่ รอบสุดท้ายรอบสุดท้ายรอบสุดท้าย
พอถึงระดับประเทศเนี่ยนะครับเมื่อมาถึงเนี่ยจังหวัดละ เอ่อ เอ่อมาถึงระดับประเทศแล้วเนี่ยนะครับเอ่อ ก็จะมีคนหนึ่งสิบบวชคุณวิสุทธิ์
อ่า
ผมเนี่ยเลือกได้สิบคนอ่ะ
ในรอบสุดท้ายเข้าประเทศ
ดังนั้นเนี่ยดังนั้นเนี่ยสิบคนเนี่ยมันก็ มันก็ต้องเลือกคน นอกจากคนที่เป็นพวกแล้วเนี่ยต้องเป็นคนที่แบบโอ้โหคนนี้มีชื่อเสียงคนนี้ก็จะมีการขอการล็อบบี้มันจะมีตัวนี้ด้วยนะครับคือจะมีการล็อบบี้กันละ
อ่า อ่า
แล้วล็อบบี้เนี่ยไม่รู้ว่า เอ่อ จะเรียกคืนหรือเปล่า ผมว่าเผลอมีคนสมัครเพื่อจะลงทุนเลยนะ
มีมี
คุณวิสุทธิ์ว่ามีไหม ผมจ่าย สองพันห้าร้อยเนี่ย
มีครับผม
ผมผมผมได้คืนอ่ะ
อ่า
เผลอๆมีคนคิดแบบนี้นะเพราะมันจะมีการล็อบบี้มีการวิ่งจริงๆอันนี้ก็เป็นระบบที่มีปัญหาไงผมถึงบอก กกตจะป้องกันยังไงครับเรื่องของการไปล็อบบี้แล้วก็เอาเงินซื้อเนี่ย
ครับ
ซื้อเสียงอะว่าง่ายๆอะจะป้องกันยังไง
ตอนตอนนี้ตอนนี้ไม่ใช่สองพันห้าอาจารย์ท่านที่ฟังมานะ วิ่งเป็นหมื่นแล้ว
ใช่ไงแต่ตอนสมัคร สองพันห้าร้อย แต่ตอนที่ไปรอบลึกๆเนี่ยราคามัน
เออ
จะป้องกันยังไงเนี่ยเนี่ยปัญหาเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
ครับ
เราที่ผมฟังว่านะอาจารย์ต้องบอกไม่มีหลักฐานแต่ฟังว่าก็คือ เอาไว้หมื่นหนึ่งแล้วไปลงสมัครอ่ะเงินทอนเท่าไหร่ไม่ต้องมาทอน
ครับ นั่นก็เป็นเรื่องที่ต้องติดตามกันนะครับระบบนี้ต้องแก้ครับระบบนี้ไม่ดีอ่ะผมเอง
เออ ครับ ต้องแก้
พูดมาตลอดว่ามันควรจะแก้ตั้งแต่ก่อนเลือกคราวนี้ด้วยซ้ำไป
ครับ
นะครับ
ครับ
ครับ
ส่วนส่วนใครที่ลังเลก็เดี๋ยวยังมีเวลาที่ตัดใจสักเดือนนะดูข้อมูลให้ลึกนะ
ครับ
แล้วดูสิครับว่าว่าจะยอมจ่าย
ครับ
สองพันห้าร้อย เพื่อลงไปเป็น voter หรือไม่ นะครับ
ครับคือถ้ามีเงินเหลือนะฮะหมายถึงว่าเป็นคนมีกำลังเงินที่จะ
นะฮะ
ถือว่าเป็นกิจกรรมทางการเมืองที่มีส่วนร่วมเนี่ย นะครับก็ก็น่าสนใจนะครับที่จะไปเป็น ที่จะลงไปนะครับ
บาง บางคนบอกว่าเยี่ยอาจารย์ฮะคิดว่าซื้อบัตรคอนเสิร์ต
ครับครับคิดอย่างนั้นก็ได้คือมีสองคะแนนเนี่ยรอบอำเภอ
เออ ดูไปกัน เออนะซื้อบัตรคอนเสิร์ตสองคะแนนอ่ะคุยอาจารย์ก็เพลินไปครับหมดแล้วอาจารย์คุยกันวันจันทร์หน้าครับ
ครับ ครับผมคุณพิสุทธิ์ครับท่านผู้ฟังครับเจอกันวันจันทร์หน้าครับสวัสดีครับ
ลาไปด้วยกันครับอาจารย์ครับ พบกันวันจันทร์หน้าครับสวัสดีครับ